ในช่วงโควิดเนี่ยมีโรคโรคหนึ่งที่ฮิตมากในกลุ่มเด็กโตนะคะแล้วก็คือเรียกว่าโรคติดเกมนะคะจริงแล้วการเล่นเกมมันติดง่ายมากนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเกมมันสนุกแล้วคนที่เขาคิดเกมมาเนี่ยเขาดีไซน์มาแล้วว่าทำยังไงให้คนแบบอยากจะเล่นต่ออยากจะเล่นต่อนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเกมที่มีการข้องเกี่ยวกับการพนันเกี่ยวกับการใส่เงินนะคะมันจะยิ่งกระตุ้นความรู้สึกอยากเล่นเกมพวกนี้นะคะแล้วเวลาเด็กไปโรงเรียนสังคมเพื่อนใช่ไหมคะพอไปเอาเพื่อนคุยกันเรื่องเกมเราไม่รู้เรื่องเกมเลยเราคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเด็กก็อยากจะเล่นเกมนะคะดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะว่าเป็นวัยของเขานะคะเขาก็อยากรู้อยากเห็นอยากจะเป็นที่ยอมรับของเพื่อนเขาก็เลยต้องเล่นเกมกับเพื่อนการติดเกมเนี่ยก็เหมือนกับการเสพติดอย่างหนึ่งเลยนะคะนะก็คือเวลาที่เราติดสารเสพติดเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะมีสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่สร้างเพิ่มขึ้นมาเราเรียกว่าสารโดปามีนเวลาที่เด็กติดเกมอะค่ะเขาก็จะสร้างสารตัวนี้เหมือนกันนึกสภาพเหมือนเราติดกาแฟก็เหมือนกันนะคะคือวันไหนที่เราไม่ได้เล่นวันไหนที่เราไม่ได้กินกาแฟใช่ไหมเราก็จะรู้สึกแบบง่วงเหงาหาวนอนไม่มีความสุขอยากจะเสพอีกแต่หมอไม่ได้บอกว่าเกมไม่ดีนะคะเกมที่ดีก็มีนะคะทุกอย่างในโลกนี้ค่ะมี2ด้านถ้าเกิดเราใช้ในด้านที่ดีมันก็ดีแต่ถ้าเราใช้ในด้านที่ไม่ดีผลเสียมันมีเยอะมากนะคะผลดีของเกมนะคะก็คือบางคนโอเคเล่นเกมเนี่ยอาจจะได้ภาษาเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะใช้สมองในส่วนของการวิเคราะห์นะคะเป็นการเล่นเกมบางคนบอกว่าโอ้เนี่ยเขาสามารถเล่นเกมจนแบบแข่งกีฬาได้เลยโอเคมันก็มีบางส่วนที่คุณสามารถจะ ก้าวไปเป็นนักกีฬา e-sport นะคะหรือว่าไปกลุ่มของการ cast เกมอย่างนั้นได้นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าเราต้องเสียอะไรไปบ้างจากการเล่นเกมนั้นนะคะถ้าเราเล่นมากเกินไปนะคะแน่นอนเลยคือเสียสุขภาพนะคะมีเรื่องของการปวดหัวนะคะปวดสายตาปวดคอปวดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เสียโอกาสที่จะได้ไปออกกำลังกายนะคะหรือว่าไปทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นหรือว่าไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะนะอย่างเช่นไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าไปเล่นดนตรีนะคะไปเรียนรู้ไปทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมในด้านอย่างอื่นนะคะทีนี้อาการยังไงบ้างนะคะในน้องๆที่เล่นเกมแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องสงสัยว่าเขาเริ่มที่จะมีอาการติดเกมแล้วนะคะและจะต้องพามาหาหมออาการดังต่อไปนี้ค่ะข้อที่1นะคะก็คือจะเริ่มแบบอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวเวลาที่เราไม่ได้เล่นเกมนะคะหรือว่า มีอาการหมกมุ่นคิดอยู่แต่เกมตลอดเวลานะคะทำอย่างอื่นก็คิดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่นเกมยังไงให้ชนะเดี๋ยวจะ ทำยังไงในเกมดีนะคะคือคิดหมกมุ่นอยู่กับเกมตลอดเวลา ข้อที่3ก็คือไม่ใส่ใจการเรียนอย่างอื่นแล้วละทิ้งสิ่งที่เคยต้องทำนะคะกิจวัตรประจำวันที่มีก็ไม่ทำตื่นมาไม่อาบน้ำแปรงฟันแล้วตื่นมาจับเกมเล่นก่อนเลยนะคะนะอีกข้อนึงนะคะก็คือเริ่มมีพฤติกรรมที่ สอบไปในทางที่ไม่ดีเช่นนะคะโกหกเรื่องของปริมาณการเล่นนะคะโกหกหรือบางคนถึงขนาดลักขโมยนะคะเพื่อที่จะเอาเงินไปเล่นเกมนะคะดังนั้นถ้าเริ่มมีอาการดังต่อไปนี้แล้วควรพามาหาหมอค่ะส่วนลูกใครนะคะที่ยังไม่ถึงขั้นเข้าข่ายติดเกมนะคะหมอมีวิธีป้องกันเลยนะคะว่าทำยังไงลูกจะไม่เดินทางไปจนถึงจุดนั้นนะคะข้อแรกนะคะข้อที่1เลยคุณพ่อคุณแม่ต้องมีวินัยนะคะและก็ต้องทำจริงนะคะกำหนดระยะเวลาในการเล่นอย่างชัดเจนนะคะในเด็กเล็กไม่ควรเกิน1ชั่วโมงในเด็กโตไม่ควรเกินวันละ2ชั่วโมงนะคะ และข้อที่2ก็คือหมั่นสอดส่องนะคะว่าลูกเราเล่นเกมอะไรนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะเล่นกับลูกด้วยเลยนะคะแต่ไม่ได้ติดไปกับลูกนะแต่เล่นกับลูกด้วยเลยนะคะจะได้รู้ว่าลูกเล่นเกมอะไรและพยายามดึงลูกมาเล่นเกมที่มีประโยชน์นะคะเช่นพวกเกมสร้างเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกมที่ไม่ได้ไปเรื่องของความรุนแรงหรือว่าทำร้ายกันนะคะข้อที่3นะคะ หมั่นจัดสรรเวลาในบ้านให้ดีนะคะให้เขามีเวลาในการทำอย่างอื่นเพราะว่าบางคนบอกว่าเนี่ยไม่ให้เล่นเกมให้ผมทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องหาอย่างอื่นให้เขาทำเป็นกิจกรรมนะคะระหว่างร่วมกันในครอบครัวเช่นอาจจะปลูกต้นไม้พาไปเที่ยวนอกบ้านหรือว่าพากันอ่านหนังสือเล่นเกมกระดานก็ได้นะคะเป็นเกมกระดานที่เราสามารถเล่นได้ทั้งครอบครัวค่ะอย่างพวกเกมเศรษฐีเกมโดมิโนเกมความจำพวกนี้ค่ะสนุกนะคะใช้เวลาร่วมกันนะคะป้องกันอย่าให้เราไปถึงจุดๆนั้นนะคะ